นี่คือช่วงเวลาของพิกัดกีฬาข่าวเช้าครับอยู่เกาะติดข่าวสารวงการกีฬากับผมภาคชุศภาคเรืองไพศาลครับเกือบจะเอาตัวไม่รอดแล้วก็ใจหายใจคว่ำกับกองเชียร์ฟุตซอลไทยเมื่อวานนี้ครับหลังจากไทยรัวยิงแซงคืนห้าประตูครับเอาชนะมาเลเซียไปได้ในฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครับ
นี่คือช่วงเวลาของพิกัดกีฬาข่าวเช้า
การแข่งขันเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศที่อินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมากกับศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครับในการเจอกันระหว่างไทยแชมป์เก่าสิบเอ็ดสมัยพบกับมาเลเซียครึ่งแรกนั้นไทยฟอร์มช็อตไปดื้อๆครับโดนมาเลเซียเสือเหลืองออกนำไปก่อนถึงสามลูกนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาพลิกยิงแซงคืนได้ในช่วงครึ่งหลังห้าลูกครับจากการเหมาแฮตทริกของมูฮัมหมัดอุสมันมูซาคนนี้ต้องจับตามองครับยิงไปสามลูกเป็นดาวยิงลูกครึ่งไทยกาหน้าอายุเพียงแค่สิบเก้าปีครับรายการนี้ยิงไปแล้วแปดประตูส่วนอีกสองลูกช้างศึกโต๊ะเล็กไทยได้จากจิรวัฒน์สอนวิเชียรครับยิงแซงคืนเอาชนะไปห้าประตูต่อสามนะครับแล้วก็ไทยนั้นก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับเมียนมาครับลุ้นคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่สิบสองในวันอาทิตย์นี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มส่วนคู่ชิงอันดับสามจะเป็นการเจอกันของมาเลเซียพบกับติมอร์เลสเต้ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่โมงครึ่งครับ ก็เตรียมเชียร์นะครับในการคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่
อาเซียนสมัยที่สิบสอง
สิบสองครับรายการนี้ก็มีดาวเตะที่แจ้งเกิดกันหลายคนในรายการนี้กับการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งมีการคัดนักเตะดาวรุ่งมาผสมทีมกับทีมที่มีผู้เล่นตัวเก่ากันหลายคนเหมือนกันนะครับ
ในวันอาทิตย์นี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่ม ส่วนคู่ชิงอันดับสามเป็นการเจอกันของ